รถไฟมาแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ Rungfa พาเที่ยวจะพาท่านผู้ชมไปขึ้นรถไฟไปนั่งเที่ยวตลาดร่มหุบอยู่ที่แม่กลอง จากนั้นก็จะแวะไปเที่ยวที่วัดจุฬามณีด้วย ไปไปกันเลย ค่าเรือคนละสามบาทนะ เรือมาอีกคันแล้ว การเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้งบไม่เกินสามร้อยบาท เดี๋ยวดูซิว่าเราจะหมดไปกี่บาท ว้าบรรยากาศดี หนึ่งสี่สองมาแล้ว ขึ้นรถเมล์สายหนึ่งสี่สองไปลงบางปะกอกราคายี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
บอกไปแล้ว ถึงไม่บอกล่วงหน้ากูแค่รับรองว่า
ถึงแล้วสถานีวงเวียนใหญ่ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปมหาชัยกันไปเที่ยวตลาดร่มหุบแวบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Rungfa พาเที่ยวก็มาอีกแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวมหาชัยกัน เมื่อกี้เราขึ้นรถเมล์มาจากสำโรงมาลงที่บางปะกอกนะค่ารถเมล์ก็ยี่สิบเจ็ดบาทนะ จากนั้นเราก็ขึ้นแท็กซี่มามาลงที่สถานีวงเวียนใหญ่นะ ค่าแท็กซี่เจ็ดสิบเจ็ดบาท ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปรอรอขึ้นรถไฟเนาะ เดี๋ยวจะรอขึ้นรถไฟไปมหาชัยนะ เดี๋ยวก็เปิดเจ็ดโมง ตอนนี้ยังปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวยังไงคนใหม่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่มหาชัยค่ะ ไปกันเลยอะลิปสติกสีส้มๆอ่ะ สมัยสมัยเป็นเด็กน้อยเลยอ่ะ โอ้โหเอามหาชัยสอง เอานี่คนแก่คนหนึ่ง คนแก่ได้ส่วนลดไหม
ไปมหาชัยสิบบาท รถออกเวลาเจ็ดโมงถึงแปดโมงเนาะ
ส่วนของพี่เขานะใช้บัตรคนชรานะ เสียครึ่งราคาห้าบาท โอ้สุดยอดเลยอะอยากจะหกสิบละ
ถ้าเกิดใครหกสิบสามารถยื่นบัตรประชาชนได้นะเนาะเสียแค่ห้าบาทเองอะ
รถไฟมาแล้ว ใกล้เจ็ดโมงแล้วเนี่ยรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วชึบ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะ รถไฟจะไปสถานีมหาชัยนะ ออกเจ็ดโมงเช้า ถึงนู่นแปดโมงเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่มหาชัยนะจ๊ะ ตลาดร่มหุบแล้วก็วัด อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาดูเนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอแบบนี้ดีๆตลอดไปอ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ ตลาดร่มหุบจ้า ตลาดภู
สถานีวัดสิงห์
ตลาดมหาชัย เนี่ยล่มหุบแล้วหุบแล้วหุบแล้ว หุบแล้วล่มหุบแล้วหุบแล้ว
ถึงแล้วมหาชัย แปดโมงเป๊ะพอดีเลย ถึงสถานีมหาชัย ไป สถานีมหาชัยเดี๋ยวเราไปลงเรือต่อ นะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือเนาะ เดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้วก็เลี้ยวขวา ใหญ่ ตลาดสดมหาชัยเนาะโอ้มีแต่อาหารทะเล นี่ปลาหมึกยักษ์ โอ้ยปลาหมึกยักษ์ เดี๋ยวแวะซื้อสับปะรดก่อน
เนี่ยดูลงทะเบียนนะครับคุณครู คุณครูก็นั่งอยู่นะฮะนั่งที่โต๊ะนะครับซ้ายมือ ครับมาแล้วเชิญไปลงทะเบียนนะ
อืมนักเรียน
สวัสดีครับมาแล้วไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับท่าน เพราะว่า วันนี้ท่านมาท่านไปลงทะเบียน เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ประชาสัมพันธ์หรือโฆษก ประจำศาลคณะกรรมการประกาศ รายชื่อนะครับเราไม่รู้ นะครับ
โอ้เก่งเก่งเก่งนักเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
โอ้นักเรียน เรือมาแล้ว
สองคนคนละกี่บาทพี่ เออ
ท่านด้วย ให้ความสุขสบาย จนท่านมาแล้วไปลงทะเบียน
แวบ ตอนนี้เราอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไป ไหว้พระที่วัดก่อนเนาะ ค่าเรือคนละสามบาทนะเมื่อกี้เราขึ้นรถไฟมาจากสถานีวงเวียนใหญ่นะ มาถึงปลายทางอยู่ที่สถานีมหาชัยนะคนละสิบบาทเนาะ จากนั้นเราก็เดินออกมาทางหลังสถานีรถไฟแล้วก็เลี้ยวขวาตรงสุดเลยนะ แล้วก็เดินเรียบๆมาเนาะ จะมีเรือข้ามฟากคนละสามบาทนะไป เราไปชมภาพสวยๆหน่อยสิ เรือมาอีกคันแล้ว อุ้ยเรือจอดเต็มเลยเรือสินค้าเนาะ นี่จะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลเลยเนี่ยโอ้โห เขาก็จะมีเอารถมอไซค์ขึ้นมาได้นะ มอไซค์น่าจะคนละห้าบาท ท่าฉลอม แป๊บเดียว ห้านาทีถึง เมื่อกี้เราลงเรือท่าฉลอมใช่ไหม พอมาถึงข้างหลังปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาเดินไปประมาณสัก สองสามร้อยเมตรนี่แหละ
มหาชัยแล้วก็ขึ้นท่าฉลอม
ไปเราจะไปขึ้นรถไฟแม่กลอง
บ้านแหลมสถานีบ้านแหลม
สถานีบ้านแหลม
ไปแม่กลอง
ไปสถานีแม่กลอง
วัดแหลม
วัดแหลมสุวรรณาราม
วัดแหลมไม่ไม่ไม่ใช่ท่าแหลม
ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองสมุทรปราการ
เข้าเดินผ่าน
สถานีรถไฟ บ้านแหลม จะไปซื้อตั๋วก่อน รถไฟจะออกประมาณสิบโมง สิบนาทีนะ เจ็ดโมงครึ่ง
รอบนี้เก้าโมงเนี่ย
เก้าโมงครึ่ง ไปแม่กลองเจ็ดโมงครึ่งสิบโมงสิบบ่ายโมงครึ่ง ข้างๆสถานีรถไฟบ้านแหลมก็จะมี สะพานไม้นะให้เดินไปถ่ายลงถ่ายรูป ดูธรรมชาติ ว้าบรรยากาศดี ลมเย็นสบาย
ขอให้ครอบครัวของท่าน
ว้าวบรรยากาศร่มรื่น สวัสดีค่ะตอนนี้ เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านแหลมแล้วเนาะระหว่างรอรถไฟออกเก้าโมงครึ่ง เราก็ไปหารับประทานอาหารกันเนาะ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปบรรยากาศมาข้างหลังเนาะอุ้ยสวยมากเลย เย็นสบาย อืม รถออกเวลา สิบโมงสิบนาทีถึงสิบเอ็ดโมงสิบนาที ค่าตั๋วสิบบาท ระหว่างรอรถไฟเนาะโอ้โห คนไทยนั่งในร่มฝรั่งนั่งตากแดดเล่นไพ่ด้วย โอ้สุดฟิน โอ้ข้างกำแพงก็จะมี ภาพวาดเขียนสวยๆนะเห็นปะ สวยงามอ่ะ ทำได้สวยมากเลย วาดรูป รถไฟออกประมาณสิบโมงสิบนาทีนะ ว้าว สถานีรถไฟบ้านแหลมนะจ๊ะใครว่างก็มาเที่ยวนะ ตลาดร่มหุบ นะ ว่างๆก็ไปดื่มน้ำมะพร้าวรอ โอ้เนี่ย จะพากันไปเที่ยว ตลาดร่มหุบกันเนาะ ไปเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ก็ยังเล่นเหมือนเดิมไม่ไปไหน
ครับครับที่นี่สถานีบ้านแหลมที่นี่สถานีบ้านแหลม ก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับขอบคุณครับ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีบ้านแหลมเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที
ตอนนี้ได้ขึ้นรถไฟแล้วเนาะ ขึ้นรถไฟจากสถานีบ้านแหลมจะไปแม่กลองนะ รถไฟออกประมาณสิบโมงสิบนาทีนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะพาไปชมตลาดแม่กลองนะว่ามีอะไรให้เราได้ ชิมช็อปเที่ยวมั่งนะ คนใหม่ที่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่แม่กลอง ว้าวเรือใหญ่โอ้ ว้าวคนเยอะมากสถานีบ้านกาหลง โอ้ คนเยอะ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดร่มหุบเรียบร้อยแล้ว ลงรถไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ สิบเอ็ดโมงกว่าเราถึง เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดอุ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ ว้าว
มา
เขาจะมาถ่ายน้ำรถไฟกัน
ตายตายไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย
โอ้คนเยอะมาก
ที่มาช่วงโควิดมันโล่งนะโล่งๆยูทูบเบอร์ทั้งนั้นคือ
เออ เออ คนเยอะคนเยอะ
โอ้ ตลาดแตกสถานีรถไฟแม่กลองสถานีแม่กลอง โอ้ ใครมาต้องมาเช็คอินตรงสถานีแม่กลอง
รถไฟที่เรามาโน่นอยู่โน่น
มาผิดวันช่วงญี่ปุ่นเข้าเต็มเลย
คนเยอะมากโอ้ ญี่ปุ่นมาเต็มเลย คนเยอะมากเลยอ่ะโอ้ ตอนนี้กางร่มเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้หก
ได้ได้เจ๊ก็
โอ้ยผักเขาขายผัก เขาก็ไปเดินตามรางรถไฟเต็มอยู่ คนเต็ม เต็มรางรถไฟ คนเยอะมากเลย ขายของเยอะ เราจะพาฝูงชนไปได้ไหมเนี่ยเรา เฮ้ยหมวก
มันดังไปทั่วโลกเลยก็มาขาย
ไหน กางเกงช้าง โอ้
ไปนั่งสองแถวกัน
เดินไปข้างนอกไหม โอ้ร้อน ขายอะไรวะ
เจ็ดโมงแล้วนะคะ
โอ้โคมไฟเต็มเลยข้างบน ศาลจีนป่ะ นี่ดู
ไม่รัดออกไปมันอยู่ในตลาด
ที่ที่เรา แบกฝูงชนมา ออก let's go เตรียมออก ไปวัดจุฬามณีท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นรถสองแถวไปวัดจุฬามณีต่อ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นตอนเขาเก็บเก็บร่มเก็บแม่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 ก็จะรีบเก็บอ่ะ
ได้นะครับ ห้าร้อยบาท เลือกได้จากบีวี